อ่ะโอเคก็สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับอ่าเร็วๆนี้นะครับทาง เอฟ บี จี อาร์ เอ วาย ดอท คอม นะครับอ่าเว็บจำหน่ายนะครับ ไอ ดี นะครับปลดลิมิตมีทุกแบบนะฮะคุณก็ลองเข้ามาดูผมยิงแอดนะครับผมก็ทำการซื้อผ่านเว็บไซต์นี้นั่นเองนะครับก็มีปัญหานะครับก็ส่งเคลมให้ตลอดนะฮะแต่ในล่าสุดนะครับทางระบบนะครับเขาบอกว่าเขาจะทำการแจกนะครับ BU นะครับห้าสิบเหรียญนะครับนั่นก็คือตัวนี้นั่นเองแต่ที่มันพิเศษกว่าชาวบ้านนั่นก็คืออ่าเรารันไปสัก หนึ่งถึงสอง วันนะครับหรือว่าจ่ายเงินนะครับชำระเงินภายในระบบเมื่อเรารันโฆษณาไปเนี่ยทาง BU เนี่ยมันจะปลด limit นะครับจากห้าสิบเหรียญเนี่ยเป็นสองร้อยห้าสิบเหรียญถึงสามร้อยห้าสิบเหรียญนั่นเองนะครับถ้าทางเวียดนามเนี่ยเขาก็จะเรียกอ่า BU ตัวนี้นะครับเป็นตัวเลขย่อนั่นก็คืออ่า บี เอ็ม สามห้าศูนย์นั่นเองฮะ ในส่วนวิธีการรับนะครับทาง ระบบนะครับเขาบอกว่าจากราคานะครับปกติสี่ร้อยบาทนะครับนี่คือห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็รับส่วนลดอีกหนึ่งร้อยนะครับแต่เขาว่าเขาจะปล่อยนะครับเพียงหนึ่งบาทเท่านั้นเองครับต่อหนึ่งคนนะครับต่อหนึ่งอ่า BU นั่นเองนะครับก็วิธีการรับง่ายมากๆครับนั่นก็คือนะครับอ่าให้คุณนะครับให้ทำการสมัครสมาชิกก่อนนะครับโดยการกดเข้าสู่ระบบครับแล้วเรียกคำว่าสมัครสมาชิกครับกรอกรหัสผู้ใช้นะครับแล้วก็รหัสผ่านสองครั้งนะครับแล้วก็อีเมลอ่ากดยืนยันไปแค่นั้นเองครับก็สามารถเข้าสู่ระบบได้เลย อ่ะทีนี้ครับก็ใส่ user กับ pass ที่คุณสมัครไปเมื่อสักครู่ครับเมื่อกรอกเสร็จครับกดยืนยันเข้ามาได้เลยครับ อ่านี่ฮะ คุณสามารถมากดสั่งซื้อได้ครับ นี่ครับคุณจะเห็นว่าตอนนี้ครับทางเว็บไซต์นะครับเขาขายอยู่ที่ราคาสี่ร้อยบาทนั่นเองนะครับแต่ทางระบบแจ้งว่าให้เอาโค้ด BU นะครับ ใส่เข้าไปนะครับคำว่า BU แค่นี้เองครับคุณจะได้รับส่วนลดครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็จะเหลือราคาเพียงแค่หนึ่งบาทแค่นั้นเองครับก็เท่ากับว่าคุณนะครับจะได้รับ BU ห้าสิบเหรียญนะครับจากราคาสี่ร้อยบาทเนี่ยได้รับฟรีๆนะครับให้ฟรีก็ไม่เห็นค่านะก็เลยเขาเอามาแจกหรือว่าเอามาขายเพียงหนึ่งบาทนั่นเองนะครับถ้าผมจะทำการซื้อนะครับ คุณจะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับยอดเงินนะครับของผมยังไม่มีนะครับให้ทำการเติมครับวิธีการเติมนะครับกดเติมเงินเข้าไปนะครับก็จะมีวิธีชำระอ่าสองรูปแบบนะครับโอนกับบัตร TrueMoney อ่าที่ผมแนะนำเป็นโอนดีกว่านะครับเพราะค่าธรรมเนียมเนี่ยมันอยู่ที่ศูนย์บาทนั่นเองครับแต่อ่า TrueMoney เนี่ยมัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับก็กดเติมเงินเข้าไปครับ อ่ะก็ระบบจะแจ้งนะครับว่าอ่าคุณนะครับสามารถโอนไปเลขที่ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับหมายเลขนี้ได้เลยนะครับก็ส่วนยอดเติมนะครับคุณจะเติมเท่าไหร่ก็ได้นะครับไม่ว่าจะหนึ่งบาทหนึ่งร้อยก็ได้นะครับถ้าหากเอา BU นะครับตอนนี้ทางระบบที่จัดก็คือหนึ่งบาทนะฮะแต่ผมจะทำการเติมไปที่หนึ่งร้อยบาทนะครับอ่ะก็ระบบแจ้งว่ากรุณาโอนจำนวนเงินที่มีทศนิยมเพื่อการเช็คง่ายนะครับเดี๋ยวผมจะโอนไปไปเติมนะครับอยู่ที่อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดสตางค์นะครับ ขออนุญาตโอนไปสักครู่ครับอ่ะ เมื่อโอนเงินแล้วนะครับรอ หนึ่งถึงสอง นาทีจึงสามารถโอนเงินได้นะครับเดี๋ยวอีกสักสามสิบวินะครับผมจะทำการอ่าเติมเข้าไปก็หลังจากผ่านไปได้หนึ่งนาทีนะฮะเดี๋ยวผมจะทำการใส่ยอดที่ผมโอนไปครับอ่าแล้วก็ใส่วันที่ครับวันที่ปัจจุบันเลยแล้วก็เวลาให้ตรงตามสลิปที่เราโอนนะครับ อ่าทีนี้ก็ทำการยืนยันการทำรายการครับ อ่ะแค่นี้เองครับ ระบบที่ผมชอบนะครับ ก็คือเราสามารถเติมอัตโนมัตินะครับ เมื่อสั่งซื้อรหัสไปเนี่ย เราก็สามารถรับได้ทันทีนะครับ ไม่ได้รอเหมือนเจ้าอื่นเหมือนกันนะฮะ อ่ะกลับมานะฮะ ผมทำการกดอ่า BU นะครับ หนึ่งอันนะครับ แล้วใส่โค้ดส่วนลดคำว่า BU เข้าไปนะครับ คุณจะเห็นว่ารวมเป็นราคา สี่ร้อย บาทนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมทำการนี่ฮะ ซื้อไปหนึ่งอันนะฮะ นี่ครับ ส่วนลดนะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะ วิธีการใช้ก็ง่ายมากๆครับ แค่คลิกนะครับ เพื่อดาวน์โหลดเนี่ย เราซื้อผ่านในเว็บเราได้รับทันทีครับ อ่า แล้วก็ก๊อปลิงก์นะครับ เอาไปเชื่อมกับลิงก์ปกตินะครับ ไม่ใช่ลิงก์อ่าเฟซอ่าบัญชีที่แดงนะครับ ก็อ่าก็สามารถเชื่อมได้ทั้งบัญชีขาวนะครับ แล้วก็บัญชีเขียวนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวผมมาสาธิตวิธีการเชื่อมให้ดูครับ ผมทำการ Copy ลิงก์ตะกี้มานะครับ แล้วก็ตั้งชื่อของเราเลยครับ อ่าเพียงแค่นี้ครับ เราก็สามารถรับอ่า BU เพียงราคา หนึ่ง บาทได้ไปที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูระบบอ่าภายในการตั้งค่าธุรกิจให้ดูครับอ่าก็นี่คือหลังบ้านหลังจากที่เราเข้ามาสู่หน้าระบบการตั้งค่าธุรกิจนะครับ สิ่งที่คุณได้รับนะครับนั่นคือคุณสามารถเป็นผู้ดูแลนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คุณสามารถเพิ่มหรือลบใครก็ได้ครับ เพจเหมือนกันนะครับ บัญชีโฆษณานะครับ เราสามารถสร้างไปได้เลยครับ เราจะเอาเป็นดอลลาร์สหรัฐหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ อ่ะผมก็แนะนำให้เป็นสกุลเงิน ยู เอส ดี นะครับ นั่นก็คือมันสามารถอ่าลงโฆษณาขั้นต่ำนั่นก็คือลงได้วันละ ห้าสิบ เหรียญนั่นเองนะครับ อ่าแล้วก็ธุรกิจของฉันครับ กดสร้างเข้าไป เราก็ติ๊กชื่อของเรานะครับ แล้วก็มอบสิทธิ์จัดการโฆษณาบัญชีธุรกิจครับ อ่าทีนี้มาทำการตรวจสอบดูครับ อ่ะแล้วกดสร้างดูครับ ผมจะลองทดสอบยอดวงเงินนะครับ ที่เขาได้ทำการแจก นี่ครับ แค่นี้เองครับอ่ะก็ขอบคุณทางระบบเลยครับ ที่ทำการแจกนะครับ เงื่อนไขนั่นคือ หนึ่ง คนสามารถรับได้ หนึ่ง BU เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถรับเพิ่มได้นั่นเองครับนี่ฮะยอดเงินคงเหลือของผมครับจากอ่าหนึ่งร้อย กว่าอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดสตางค์นะครับ ก็หายไปหนึ่งบาทนะครับ ที่เหลือเราก็สามารถมาซื้อบัญชีต่างๆได้นะครับ ส่วนใครคิดว่าจะมารับฟรีก็เติมเงินแค่หนึ่งบาทก็ได้ครับ แต่ที่ผมแนะนำนะครับอ่าก็มีบัญชีแข็งๆทั้งนั้นครับ ไงก็ลองศึกษารายละเอียดดูกันได้นะครับ ยังไงสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ